สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับ วันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ความทุกข์ในชีวิตมนุษย์เรานะครับนะต้องบอกว่านะถ้าเราศึกษาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องราวภายในจิตใจนะครับไม่ใช่เพียงแค่สมองนะความนึกคิดนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าหลายท่านนะที่มีการศึกษาสูงในปัจจุบันโดยเฉพาะความก้าวหน้านะในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยหลายท่านก็เชื่อว่าเรื่องราวของความทุกข์ความร้อนของมนุษย์เราเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นจากความนึกคิดที่เกิดขึ้นในสมองนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้จะมาชวนคุยกันนะครับว่าการภาวนานะด้วยคำบริกรรมพุทโธนะครับเป็นการตัดอารมณ์อกุศลอย่างไรนะครับจะได้เข้าใจกันนะว่าเราจะแยกกายกับจิตนะแยกเรื่องของจิตกับสมองเนี่ยได้อย่างไรนะครับต้องยอมรับนะครับว่าความทุกข์นะของมนุษย์เรานะโดยเฉพาะคนที่มีการศึกษาเล่าเรียนเยอะเรียนสูงนะครับอย่างคนยุคสมัยเนี้ยส่วนมากเลยนะครับผมเชื่อว่าหนักไปถึงประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากความคิดหรือพูดง่ายคือความคิดเยอะความคิดมากนะความคิดที่สลับซับซ้อนเนี่ยมันทำร้ายคนนะครับนะเวลาอยู่คนเดียวนะเวลาเจออุปสรรคปัญหานะเวลาเจอความทุกข์นะความผิดหวังนะความไม่สมหวังต่างๆเนี่ยนะแล้วพออยู่คนเดียวนะครับมันจะเก็บมาคิดวกเวียนวนเวียนนะทำร้ายตัวเองอยู่บ่อยๆซ้ำๆนะซึ่งไม่น่าเชื่อนะครับว่ามันเกิดขึ้นจากการศึกษาเล่าเรียนที่สูงหรือกับบุคคลที่ใช้ความคิดนะใช้สมองนั่นเองจึงทำให้หลายคนเชื่อว่านะครับเรื่องราวของความทุกข์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับสมองนะมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องจิตใจอะไรเลยจนมีหลายคนก็มีความเชื่อทฤษฎีที่ว่าจิตใจเนี่ยทั้งหมดก็คือมีต้นตอหรือจุดกำเนิดจากสมองนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรารู้จักจิตวิทยาที่ดีนะการบริหารอารมณ์ที่ดีนะครับบริหารสมองที่ดีเนี่ยนะความทุกข์ต่างๆนะก็หมดไปนะดับไปได้นั่นเองนะจึงทำให้หลายคนเนี่ยไม่ค่อยสนใจในเรื่องของการเจริญสติภาวนานะในเชิงพุทธศาสนานะครับเพราะหลายคนก็เชื่อว่ามันคือเรื่องของสมองนั่นเองนะถ้าเราทำให้สมองมันได้พักผ่อนเช่นทานยานอนหลับนะหรือว่าไปทานยานะที่ไปพบกับจิตแพทย์นะเพื่อจะบรรเทาอาการเครียดนะของสมองก็ทำให้ความทุกข์ร้อนต่างๆมันหายไปนะครับแต่สิ่งที่ผมจะชวนคุยกันก็คือว่าลองพิสูจน์ดูแล้วกันนะครับว่าถ้าท่านนะมีความเครียดมีความทุกข์ร้อนจากความนึกคิดต่างๆที่เล่นงานท่านอยู่นะเช่นเป็นคนคิดมากคิดเยอะคิดวนเวียนซ้ำซากนะครับเปรียบเสมือนกับว่าจิตมันปล่อยวางไม่เป็นนั่นเองนะมันก็แบกเอานะเรื่องราวต่างๆทั้งอดีตทั้งอนาคตนะครับเพราะจิตไม่อยู่ปัจจุบันเนี่ยนะมันก็มาสร้างเรื่องราวทำให้เกิดความทุกข์ร้อนขึ้นจากความอยากความไม่อยากนะซึ่งผมเรียกว่าตัณหา ซึ่งเป็นต้นตอสาเหตุของความทุกข์นั่นเองนะครับมันการภาวนาบริกรรมคำว่าพุทโธพุทโธพุทโธในลมหายใจเข้าลมหายใจออกเนี่ย สิ่งนั้นเนี่ยนะครับในทางพุทธเรียกว่าเป็นการตัดอารมณ์อกุศลนะครับประการแรกก่อนนะครับว่าพุทโธเนี่ย ก็คือพุทธะนั่นเองนะก็คือนึกถึงพระพุทธเจ้านะเพราะนั้นเวลาเราบริกรรมพุทโธพุทโธคือจิตเราเนี่ย น้อมไปนึกถึงพระพุทธเจ้านะทำให้เกิดพุทธานุสติเพราะฉะนั้นจิตเราที่รู้สึกว่าดีอยู่แล้วนะครับเพราะพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่ตรัสรู้นะพระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์นะครับพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งเนี่ยนะเมื่อเราบริกรรมพุทโธพุทโธเนี่ยนะทำให้จิตเรานะครับมันพรากจากอารมณ์อกุศลทั้งหลายนะพรากจากความฟุ้งซ่านความคิดวนเวียนซ้ำซากนะครับนะเรื่องผิดหวังนะเรื่องไม่เป็นไปดังใจต่างๆนะเพราะฉะนั้นเมื่อเราบริกรรมพุทโธพุทโธเนี่ย จิตเราคือกำลังไปเกาะกับอารมณ์หนึ่งนะอารมณ์ที่นึกถึงพระพุทธเจ้านะเกิดพุทธานุสตินั่นเองนะเมื่อจิตเราพรากจากอารมณ์อกุศลอยู่บ่อยๆนะด้วยคำบริกรรมพุทโธพุทโธเนี่ยนะจิตก็รู้สึกว่าเข้าสู่สภาวะสงบได้ง่ายนะเกิดเป็นสมาธิได้ง่ายนั่นเองนะครับอารมณ์ของพุทโธเนี่ยเป็นอารมณ์ของสมถะ นะก็คือเป็นไปเพื่อสมาธิเป็นไปเพื่อความสงบนะครับแต่หลายคนก็เชื่อว่านี่เป็นอุบายวิธีนะที่ทำให้สมองพักผ่อนนะจากความคิดฟุ้งซ่านนะความคิดวนเวียนนะครับจริงๆแล้วเราต้องพัฒนาในขั้นต่อไปก็คือเมื่อจิตสงบเป็นสมาธิแล้ว เราต้องเปลี่ยนจิตนั้นเป็นผู้ดูแทนนะรู้ทันความนึกคิดนะครับรู้ทันสิ่งที่เกิดปรากฏนะให้จิตรู้นั่นเองนะคือมองเห็นขันธ์ห้านี้ว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรานะครับก็คือพูดง่ายๆคือเมื่อจิตเราสงบเป็นสมาธินะด้วยคำบริกรรมพุทโธแล้วเนี่ย เรายกขึ้นสู่วิปัสสนาให้จิตกับสิ่งที่ถูกรู้นะครับแยกออกจากกันเราจะมองเห็นนะครับว่าจิตเป็นตัวผู้รู้นะครับแล้วอารมณ์ต่างๆที่ผ่านเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจความนึกคิดเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกรู้นะครับเราจะแยกออกระหว่างจิตกับสมองว่าเป็นคนละส่วนกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ